โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Amanda The Adventure นะครับผมก็เป็นเกมแนว Horror นะ ซึ่งเขาก็ได้อัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนแต่ก็ยังเป็นตัว demo อยู่นะเนี่ย ทำให้เราสามารถเดินได้โดยปกติเนี่ยมันจะเป็นมุมมองแบบนี้นะ ประมาณนี้แต่ครั้งนี้เราเดินได้แล้ว นี่คือสภาพห้องที่เราอยู่นะ ซึ่งผมก็เคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับทุกคน รอบๆห้องก็จะมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคมาเรามาเริ่มดู episode ที่1กันเลยดีกว่า ไป Amanda The Adventure
Hi, I'm Amanda.
สวัสดีฉัน Amanda
I'm Wooly.
และฉันอูลี่
And I love apples.
ฉันชอบแอปเปิล
Do you like apples?
คุณชอบแอปเปิลไหม มันมี3พยางค์อะทุกคน เอาเป็นว่าชอบก็ชอบ ชอบก็ได้
I'm allergic to apples.
ฉันแพ้แอปเปิล
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
แต่ พวกเราอยากรู้ว่าร้านขาย ของอยู่ที่ไหน
Do you know where the store is?
คุณรู้ไหมว่าร้านขายของอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นบ้าน ร้านขายของ แล้วก็สนามเด็กเล่น ชิงช้านั่นเองอะ ก็อันนี้ไง
Yeah, that's right. Let's go.
นั่นแหละ ไป กันเถอะ
We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you see apples?
คุณเห็นแอปเปิลไหม ครั้งนี้มา5พยางค์ฮะทุกคน จะพิมพ์ว่าอะไรดีเนี่ย 5พยางค์เหรอ F A P P L E โอเค A P P L E
Good job! Now we can make apple pie.
โอเค เราจะได้ทำ Apple Pie กันแล้ว เฮ้ย พาย Apple โอเค จบไปแล้วสำหรับ episode ที่1ครับผม ล่วง เอา เก็บดิอีก ใส่ดิอีกใช่ปะเนี่ย แต่ช่างมาเลยครับผม ใส่เข้าไปครับผม
Oh, you.
โอ้ คุณ
We don't have much time.
พวกเราไม่มีเวลามาก ฟังนะ
Hi, everyone.
อย่า อะไรวะ
Amanda.
I'm Wooly.
สวัสดีฉัน Amanda ฉันอูลี่
Today, we're going to get meat for Grandma.
But
จะซื้อเนื้อไปให้คุณย่า
vegetarian?
Can you tell us
แต่คุณย่าไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่า Amanda ต้องการจะไปซื้อเนื้อให้กับคุณย่านะครับผม แต่ว่าอูลี่อ่ะบอกว่าคุณย่าไม่กินเนื้อนี่ แต่เอาตรงๆนะผมเริ่มรู้สึกว่า Amanda เนี่ย มันชักจะไปคล้ายกับใครคนหนึ่งก็ไม่รู้นะ โอเค เอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันนะ ร้านขายเนื้อก็น่าจะเป็นร้านนี้แหละ
There it is. Let's go.
ไปกันเถอะ
Hello,
เฮ้ย ทำไมภาพเป็นอย่างนี้ เหมือน
Can you
ไม่มีสัญญาณ
what we need?
บอกเขาว่าอะไรวะ เราจะต้องบอกเขาว่า เรามาซื้อเนื้อใช่ป่ะ เนื้อก็คือ meat M E A T
That's right.
โอเค ทำไมพ่อค้าแม่งเหมือนไม่มีชีวิตเลย แล้วทำไมเนื้อมันดูมีชีวิตวะเนี่ย โอเค พ่อค้าเอาเนื้อมาหั่นให้เรา ค่อยๆหั่น พ่อค้าแม่งไม่มีมือด้วย เฮ้ย Amanda หันไปหาวูลลี่ทำไมอ่ะ อ้าว แล้วภาพก็จัดเฮ้ย แล้วภาพก็ตัดจบไป โอ้โห เดี๋ยวนะ เหมือนว่าเมื่อกี้วูลลี่จะพยายามมาเตือนเราหรือเปล่า แต่โดน Amanda ขวางทางเอาไว้ก่อน โอเคมา เฮ้ย เนื้อเป็นเนื้อแกะ Meat is lamb เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เนื้อที่พ่อค้าเอามาหั่นเมื่อกี้เป็นเนื้อแกะ ไม่รู้สิครับทุกคน เฮ้ย อันนี้ episode ที่3เนื้อแกะ หรือว่าเป็นเนื้อของวูลลี่ คงไม่ใช่มั้ง หวังว่าจะไม่ใช่นะครับทุกคน ไป เฮ้ย อะไรวะน่ะ
It's dark out. Let's go home.
มันดึกแล้ว กลับบ้านเถอะ กลับบ้านกันอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้กลับบ้านนี่ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ตรงพื้นน่ะ ไอ้ขาวๆอะไรนั่นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมเหลือแค่ขนวะวูลลี่ อย่าบอกนะว่าวูลลี่หายไปแล้วจริงๆ เอ้ยผมว่าน่าจะวูลลี่จริงๆแหละ ดูจากทรงแล้ว นี่น่าจะเป็นบ้านของ Amanda นะครับทุกคน ก็ เอ้ย คลิกที่สนามเด็กเล่นได้ด้วย แล้วก็มีบ้าน Amanda อยากจะกลับบ้าน โอเค โอเค
Knock on the door.
โอ้ เคาะประตู ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นก็ได้นะ บอกดีๆก็เคาะให้อะ ค่อยๆเปิด เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตัวแม่งบิดขนาดนั้น เฮ้ย อะไรวะ แล้วก็ขึ้นมาให้เรา5พยางค์ พิมพ์คำว่าอะไรดี ไม่รู้ดิอะ มัวๆดิอะ มันพิมพ์เองนะทุกคน ผมไม่ได้พิมพ์นะ ตัวอะไรวะ เอา ตัดจบแบบละครไทย โอ้ เอ้ยผมว่า มันจบไวจังอะ เออว่า demo เล่นใหม่เล่นใหม่ โอเคทุกคนครั้งนี้เราจะลองทำที่มันตรงข้ามกับที่ Amanda สั่ง เราจะพยายามไม่ทำตาม Amanda นะครับทุกคน โอเค เทปที่1 Amanda The Adventure
Hi, I'm Amanda.
สวัสดี ฉัน Amanda
And I'm Wooly.
ฉันอูลี่
And I love apples.
ฉันชอบ แอปเปิล
Do you like apples?
คุณชอบแอปเปิลไหม ไม่ชอบอะ ไม่ชอบ ไม่ได้เหรอ ต้อง3ตัวใช่ปะ No
I'm allergic to apples.
ฉันแพ้แอปเปิลนะ
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
แต่เราต้องการจะรู้ว่าร้านขาย
Do you know where the store is?
ของอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมว่าร้านขายของอยู่ที่ไหน เอาเป็นว่าไม่เห็นหรอกร้านขายของอะ แต่เห็นชิงช้า
Do you know where the store is?
อ่ะ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
Do you know where the store is?
<laughs> ในเมื่อเราไม่คลิก มันก็ยกไอ้ของที่เหลือทิ้งแล้วให้เราคลิกแค่อันเดียว ใจร้ายจริงๆ Amanda ได้ครับผมอ่ะ
Yeah, that's right. Let's go.
นั่นแหละ ไปกันเถอะ
We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you see apples?
คุณเห็นแอปเปิลไหม โอเคทุกคนครับ คือหลังจากที่ผมได้ลองใส่คำอื่นๆไปอะไรพวกเนี้ย ปรากฏว่าเกมบั๊กนะครับทุกคน เกมค้างไปเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะต้องพิมพ์คำว่า Apple จริงๆนะ น่าจะเลือกคำอื่นไม่ได้แล้วแหละ L E
Good job! Now we can make apple pie.
เยี่ยม ทีนี้เราก็จะได้ทำ Apple Pie กันแล้ว จบไปสำหรับเทปที่1 เทปที่2นี่แบบพีคสุดแล้ว อ่ะ ไป
Oh,
โอ้ คุณ
we don't have much time.
เราไม่มีเวลามาก
Do. Don't.
Hi everyone, I'm Amanda.
สวัสดีทุกคน ฉัน Amanda
I'm Wooly.
ฉันอูลี่
Today we're going to get meat for Grandma.
เราจะไปซื้อเนื้อให้คุณย่ากัน แต่คุณย่าไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ
Can you tell us where the butcher is?
คุณเห็นร้านขายเนื้อไหม เห็นแต่ร้านขายไอติมอ่ะ
Can you tell us where the butcher is?
เอาวูลี่ใส่หัว อ่ะ
The butcher?
โอ้ วูลี่แม่งโคตรหล่นเลย เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิม แม่งยกของหนีไปเลย ถังขยะได้ปะ ไม่ได้หรอ อ่ะ
There it is. Let's go.
ไปกันเถอะ
Hello,
แล้วภาพก็เหมือนไม่มีสัญญาณ
Can you tell the meat man what we need?
โอเค เอ้ยวูลี่สายมือแบบอย่าพิมพ์นะอย่าพิมพ์ เมื่อกี้บนเพดานมันบอกแล้วว่าเนื้อคือเนื้อแกะ เราก็ลองพิมพ์ดู แล้วก็ B
Can you tell the meat man what we need?
เอ้าไม่ได้เหรอ อีกสักที จะได้ชัดนะ
Tell him what we need.
อ๋อ อุ้ย Amanda โกรธแล้ว ไม่เชื่อ ลองอีกสักที เฮ้ย เดี๋ยว ผมกดตัว L นะ ผมกดพิมพ์ตัว L ผมสาบานได้ เนี่ย ดูนะ L โอ้โห แม่งเล่นขนาดนี้ แม่งเล่นบังคับเลยอะ บังคับให้เป็นคำว่าเนื้อ โอเค เราก็ต้องยอมตามเนื้อเรื่องมันไปนะครับผม ก็เป็นเทปสุดท้ายที่วูลี่ได้อยู่นะ Amanda ก็ค่อยๆหุบยิ้ม เหมือน Amanda เป็นคนแบบควบคุมทุกอย่างหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคน เฮ้ย episode อะไรเนี่ย เป็น episode ที่แบบมันถูกลบไปอะทุกคน ไอตรงเลขอะไรพวกเนี้ย โอ้โห เอ้ยผมว่าเอาเก็บไว้ดู EP หน้าดีกว่านะ episode เนี่ย เราไปดู episode ที่3กันต่อเลย อันนี้เป็นเลข2 0 มีอีกปะ เป็น20นะ ไม่รู้ว่ามันคือเลขอะไรนะ อันนี้เป็น episode ที่3ครับทุกคน ใส่เข้าไป ช็อตนี้ก็เหลือแค่คนและวูลี่อะ
It's dark out. Let's go home.
กลับบ้าน อ่ะ เราจะคลิกไปที่ชิงช้า
Home!
<laughs> มันเล่นชี้เลยอะทุกคน อ่ะ โอ้โห
Reach the house.
แม่งโกรธ โกรธแล้ว บ้าน เอ้ย โทษ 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 บ้าน หมดแล้วจริงๆเหรอ อ้าว
Knock on the door.
ครอบประตู อ่ะ ประตูอยู่นี่ หน้าต่าง อ้าว หน้าต่างก็ได้
I want to go inside.
เริ่มโกรธ เริ่มโกรธ ยั่วอีกสักที
Let me in.
หมดแล้วใช่ปะ เหมือนว่าน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนก็รับชะตากรรมไป หลังจากนั้น Amanda ก็ตาขาว แล้วเสียงก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นภาพก็ตัด อันนี้ลองพิมพ์คำว่าอะไรทีเนี่ย ไปช่างมันเถอะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย สัตว์ประหลาด Amanda เหรอ แล้วก็จบครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Amanda The Adventure นะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างครับผม สนุกหรือเปล่า ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะ ก็สำหรับ Amanda EP หน้าเราก็จะมาดูเทป Secret กันนะครับผมที่มันโผล่มาเมื่อกี้นะ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นสภาพห้องของที่เราอยู่นะ ไม่รู้ว่าเราคือใครนะเนี่ย อ่ะ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย